ท่านผู้ชมครับช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจวันนี้เป็นคอลัมนิสต์รับเชิญพิเศษครับจะมาคุยกับท่านผู้ชมให้ได้รู้จักกับธุรกิจหนึ่งในท่ามกลางโควิดที่มีการปรับตัวมากมายของทุกธุรกิจมีธุรกิจหนึ่งที่โดดเด่นเติบโตแล้วก็อยู่ในเทรนด์อย่างมากนั่นก็คือธุรกิจประกันชีวิตครับหลายๆคนประชาชนทุกคนก็หันมาสนใจ อนาคตที่มีหลักประกันสุขภาพที่มีหลักประกัน และธุรกิจนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเราจะคุยกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายจัดจำหน่ายบริษัทกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับคุณชัยณรงค์เอื้อสิทธิชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ผมได้ยินหลายๆกลไกที่เกิดขึ้นของธุรกิจเกี่ยวกับการประกันชีวิตเพราะอันเนื่องมาจากโควิดเลยใช่ไหมครับ
ต้องบอกว่าโควิดมีส่วนผลักดันนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลาย
ครับ
ๆ อย่าง ไม่ใช่เพียงแต่ธุรกิจประกันชีวิตนะผมว่าหลาย ๆ หลาย ๆ ธุรกิจก็โดนกระทบไปเหมือนกัน
ใช่ใช่ ฮะ
แต่ว่าในธุรกิจประกันชีวิตผมคิดว่ามันมีเป็นความท้าทายที่สร้างโอกาส
ครับ
ขึ้นมาให้กับทั้งผู้บริโภคเองและตัวบริษัทประกันชีวิตเองนะครับทั้งในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเรื่องของความคุ้มครองและในเรื่องของกระบวนการขาย
อืม อ่า
เปลี่ยนกันไปเยอะเลยครับ
เอาความเปลี่ยนแปลงของกรุงไทย-แอกซ่าที่ที่เกิดขึ้นเลยครับเราเราเราเกิดอะไรใหม่ๆขึ้นหลังจากเกิดมีโควิดขึ้นมา
สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นทันทีเลยคือเราไม่สามารถเจอลูกค้าได้แล้วจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตต่างจากประกันภัยประกันภัยเนี่ยอาจจะซื้อง่ายขายคล่อง
ครับ
นะครับเพราะว่าเข้าใจง่ายแต่พอเป็นประกันชีวิตปั๊บเนี่ยมี
อืม มีรายละเอียด
มีรายละเอียดเยอะ
ใช่
นะฮะแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยลูกค้าก็จะรู้สึกอุ่นใจเพราะว่าการการซื้อขายประกันชีวิตเราไม่ได้ซื้อขายที่ผลิตภัณฑ์ แต่เราซื้อขายความอุ่นใจว่าในอนาคตยังใช่ครับว่าในอนาคตยังมีคนเนี่ยมาดูแลเราในวันที่เราต้องการ
ความเชื่อถือ อ่า
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยมันต้องสร้างความเชื่อมั่นตรงนั้นให้เกิดขึ้นคราวนี้พอไม่ได้
มันเจอกันไม่ได้
ไม่ไม่ได้เจอกันปั๊บเนี่ยอ่ะทำยังไงล่ะ
ฮะ
ตรงนั้นนะฮะมันทำให้เป็นการผลักดันหลายๆอย่างซึ่งเป็นเป็นโครงการที่เราวางไว้ประมาณ สองถึงสาม ปีปรากฏว่าปุ๊บ ภายในสองเดือนเราต้องทำให้เสร็จแล้วเพราะว่าโควิดมันมันมาแล้ว
แปลว่าทางเราเนี่ยอยากจะให้ความความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นเท่าเดิมแม้ว่าจะเจอกันไม่ได้
ใช่ครับ
ก็ต้องสร้างอะไรนวัตกรรมขึ้นมาละ
ใช่ครับคือตอนแรกเนี่ยเราในแง่ของกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตเนี่ย
ครับ
เรามีเครื่องมือ digital tool อยู่แล้วในการช่วยในการขาย
อืม
นะครับแต่ที่เราพัฒนาเพิ่มเติมขึ้นไปก็คือแค่ไม่ต้องเจอหน้ากันเนี่ยเราสามารถที่จะทำ เค วาย ซี ได้คือ Know Your Customer ตามเกณฑ์ของของกฎหมายเลยเราให้แน่ใจได้ว่าลูกค้าคนนี้เนี่ยมีตัวตนจริงและลูกค้าก็สามารถตรวจสอบได้เหมือนกันว่าตัวแทนคนนี้มีจริงมันจะมี
อืม
process ของการที่เราจะไป verify คือบริษัทเนี่ยจะมีการ call back เพื่อที่จะ verify กับลูกค้าคนนั้นว่าอ่าได้มีการทำธุรกรรมนี้จริงแล้วก็มีการทบทวนความเข้าใจด้วยว่าอ่าผลิตภัณฑ์ที่ซื้อไปเนี่ยตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่าสามารถที่จะติดต่อทางวิดีโอแชทได้เลย
อ่า
ครับผม
อันนี้เราเริ่มมานานหรือยังครับ
ก็ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมิถุนาของปีที่แล้วเนี่ยหลังจากโควิดฮิตปั๊บเราก็เริ่มเร่งเลยฮะเพื่อที่จะทำไอ้ process กระบวนการตรงนี้ออกมา
ผลตอบรับเป็นยังไง
ผลตอบรับค่อนข้างดีฮะลูกค้าก็ยังให้ความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็บอกว่าเอ้ย process อย่างเงี้ยกระบวนการอย่างนี้ก็สร้างความเชื่อมั่นเขาได้เหมือนกัน
โอเค นี่คือนวัตกรรมที่ทำให้กลไกของการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพไปต่อได้แม้ว่าจะเจอโควิดหรือจะเจอกลไกที่ขัดขวางอย่างไรก็ตาม
ครับผม
จนถึงขั้นที่ทำให้เราอยากจะประกาศว่าปีนี้เป็นปีแห่งความเชื่อมั่น
ใช่ครับผมว่าปีแห่งความเชื่อมั่นเนี่ยมันมาจากว่าหลายๆอย่างหนึ่งในนั้นก็คือไอ้การเปลี่ยนแปลงตรงนั้น
มันเหมือนสวนมันเหมือนสวนความความความโควิดอะ
ต้องบอกว่าช่วงโควิดมันทำให้เราเปลี่ยนหลายๆอย่างแล้วทำให้เราเตรียมเตรียมตัวขึ้นมา
ครับ
พัฒนาปรับปรุงตัวเองเราต้องบอกว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นนะเฮ้ยเราต้องเปิดปีนี้ด้วยความเชื่อมั่นแล้วมันเป็น year of confidence ของเรา
อืม
นะครับเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ช่วยกันนะครับดูแลลูกค้าต่อไปได้
พอกลับไปนึกอีกย้อนอีกทีถ้าถ้าในมุมมองของลูกค้า ถ้าองค์กรเชื่อมั่นแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างอย่างแข็งแรงแล้วก็ยิ่งใหญ่ ลูกค้าก็รู้สึกดีนะดีกว่าเงียบๆเหงาๆแล้วก็เอ๊ะจะยังไงเพราะว่าวันหนึ่งที่ที่ต้องการความดูแลเนี่ยมันต้องมันต้องพร้อมจะมีตลอดเวลา
ช่วงโควิดเนี่ยมันทำให้ ลูกค้าสั่นคลอนเหมือนกันเราเราเราท่านท่านก็สั่นคลอนว่าเฮ้ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันทำให้คนเนี่ยเกิดความตระหนักตรงนั้นพอตระหนักกับตระหนกเนี่ยมันใกล้กันมาก
อ่า อ่าฮะ
นะครับแล้วเราถ้าสมมติว่าในขณะเดียวกันของตัวบริษัทเราเราสามารถออกมาแสดงได้ว่าจุดยืนได้ว่าเฮ้ยเราไม่เราจะอยู่เราจะพัฒนานะครับเราจะไม่หยุดอยู่กับที่ผมว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับให้กับลูกค้าได้ดีอย่างปีที่แล้วเนี่ย ท่ามกลางโควิดเลยฮะเดือนมิถุนาผมจำได้
ครับ
โควิดลงหนักมากเราเปิดศูนย์ อบรมใหญ่ทางอีสานเลย
อืม
เพื่อที่จะยืนยันกับทั้งทีมงานตัวแทนของเราทั้งลูกค้าเราว่ากรุงไทย-แอกซ่าเนี่ยยังไม่หยุดที่จะพัฒนาแม้ว่าจะเกิดภาวะอะไรก็ตามที่มากระทบ
นั่นคือส่วนของกลไกและก็นโยบายอีกส่วนหนึ่ง อันนี้เป็นไปตาม ความเปลี่ยนแปลงของของยุคที่บอกว่าถ้าไม่ดีจริงมันโดน disrupt คือทุกอาชีพถูกได้หมด แปลว่ามนุษย์ต้องมีหลายอาชีพ เรามองเห็นสิ่งนี้แล้วเราก็กำลังอธิบายความสิ่งนี้ว่ามันมันเป็นเรื่องจริงแล้วเราก็เข้าไปส่งเสริมได้ด้วย
ใช่ครับก็อย่างที่บอกว่าโควิดมันสร้างโอกาสแล้วมันก็เร่ง
ครับ
นะครับอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยให้เร็วขึ้นได้และหนึ่งในนั้นก็คือการพัฒนาอาชีพนะครับเราก็เห็นว่าแบบไอ้ทองช่วงโควิดเนี่ยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยตกลงเยอะมากอย่างหนักมากแล้วหลายคนตกงานนะครับ
อืม อย่างหนัก ครับ ใช่
ต้องบอกว่า อาชีพตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยมันเข้ามาเริ่มเริ่มเริ่มมีบทบาทมากขึ้น
อืม
ชัดขึ้นในช่วงนี้เลย
อืม
นะครับเรายังไม่ต้องมองให้อาชีพตัวแทนเนี่ยเป็นอาชีพหลักของเราถ้าสมมติว่าตอนที่เริ่มนะครับ
ครับ
เอ่อเราอาจจะมองว่ามันเป็นอาชีพเสริมได้เรามีโครงการหนึ่งเรียกคุณวุฒิใหม่ขึ้นมานะครับเรียกว่าคุณวุฒิ AXA Prime
ครับ
นะครับซึ่งเป็นคุณวุฒิของทาง Asia Market นะครับทุกประเทศในเอเชียเนี่ยใช้
อืม
AXA Prime หมดเลย
เป็นคุณวุฒิ
เป็นคุณวุฒิครับที่บอกว่าตัวแทนคนนี้เก่งและดี
ฮะ อ๋อ
คือเก่งเนี่ยไม่ใช่แค่มียอดขายสูงอย่างเดียวแต่ต้องดีในแง่ของการบริการลูกค้านะครับดีด้วยเหมือนกันเราก็จะมีตัววัดนะครับซึ่งใน
ครับ
AXA Prime ตอนนี้เนี่ยเราก็มี โฆษณานะครับที่กำลังออกไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับอยู่สองคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยก็จะโชว์ว่า
ครับ
Axa Prime เนี่ยกับบริษัทกรุงไทย Axa เนี่ยสนับสนุนให้ตัวแทนที่เข้ามาเนี่ยสามารถที่จะบรรลุคุณวุฒินั้นได้ยังไง
อืม
คือทำยังไงให้เก่งและดี
ครับ
นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในคลิปที่สองที่ออกมาเนี่ยเราตาม brand purpose ของเราครับว่าเราจะอยู่เคียงข้างนะครับทุกความเชื่อมั่นดูแลกันตลอดไปเนี่ยก็คือ ทุกความฝันมีคุณค่าครับ แล้วในความฝันของคุณเนี่ยกรุงไทย Axa เนี่ยจะสามารถเข้าไปช่วยคุณได้ยังไงในอาชีพตัวแทนนี้ ตัวแทนท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเดิมเป็นพาร์ทไทม์เนี่ยครับแล้วเขาเขาเคยบอกไว้ว่าจริงๆแล้วอาชีพตัวแทนเนี่ยมันเป็นการออกแบบชีวิตตัวเองได้เลย คือคนเราเนี่ยมีความต้องการต่างกันอยู่แล้ว
อ่า ใช่
คราวนี้ความต้องการต่างกันเนี่ยเขาสามารถบอกได้เลยว่าถ้าในอาชีพตัวแทนเขาจะทำอะไรกับตัวเองได้บ้าง บางคนต้องการบอกว่าต้องการมีเวลาของตัวเองในการที่จะอยู่กับลูก
ครับ
อยู่กับครอบครัวไม่ใช่ไปทำงาน
ครับ
nine to five เก้าโมงถึงห้าโมงต้องกลับอะไรเงี้ยแล้วกลางวันไม่ได้อยู่กับลูก
อืม อืม อืม
อาชีพตัวแทนคุณสามารถทำอย่างนั้นได้เลย
อืม
นะครับเราสามารถจัดการเวลาได้ อันนั้นคือแค่ความฝันหนึ่งของคน แต่ในความฝันอื่นๆเนี่ยอาชีพตัวแทนก็สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าในอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางการเงินบังเอิญว่าในช่วงโควิดเนี่ยมันทำให้ มันเหมือนมันเหมือนหมอกจางฮะแล้วเห็นเลยว่าแบบเฮ้ย อาชีพนี้มันสามารถช่วยเราได้จริงๆนะอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีตัวอย่างหลายๆตัวอย่างที่ที่ประสบความสำเร็จ
จริงๆมันก็เป็นมานานแล้วนะผมเจอคนที่ขาข้างหนึ่งทำงานอย่างหนึ่งขาข้างหนึ่งเป็นตัวแทนประกันด้วยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบว่าเฮ้ยน่าสนใจว่ะมันแต่วันนี้มันใช่แล้วล่ะ
วันนี้มันใช่แล้วเราไม่ได้กำลังสร้าง หนทางการสร้างรายได้เพิ่มแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังสร้างอาชีพ
อืม
นะครับเพิ่มเติมให้กับให้กับทุกคนนะครับเป็นโอกาสมากกว่า
ครับ ครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่โควิดมาสร้างความเปลี่ยนแปลงหลายๆคนพยายามหาข้อมูลว่าแล้วจะทำอะไรดีล่ะลองดูธุรกิจนี้ที่กำลังเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายแล้วก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจอีกทางหนึ่งให้กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณคุณชัยณรงค์เอื้อสิทธิชัยมากครับขอบพระคุณครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ